สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะครับ สำหรับแพ็ครายวันวันนี้นะครับก็จะเป็นแพ็ค เงินเขียวกับแพ็คตัวใต้น้ำนะ โอเคอีกแพ็คหนึ่งพี่ไม่ตีนะครับเพราะต้องใช้ตัวทีเล็กนะ โอเค แพ็คเงินเขียวนะครับโอ้โหตึงเลยอ่ะวันนี้ เจอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะ เราก็ต้องใช้เจ้า ซุปพันโนก่อนนะตัวแรก ซุพันโนแล้วก็ เอานกทาเปไปตบดีไหมเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนตัวแน่เลย เอานกทาเปดีกว่านะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอินโดแรปเตอร์ พลังโจมตีจะพอไหมเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ อ่ะโอเคมาโอ้โหตึงรอบแรกเลยเงินเขียวนะ เราต้องป้องกันก่อนก็ลุ้นให้มันเปลี่ยนตัว มันมี2เปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนะครับ โอเค เหลือ1เราไม่ทำอะไร เราก็ขอป้องกันต่อเลย มันป้องกัน1มี2แต้มอยู่ แล้ว ไม่ทำอะไรแล้วรอบนี้โอเคอย่างนี้เราต้องชาร์จแล้วแหละมา มันป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้ม ตีไหม4แต้มนี้ อย่าพึ่ง โอ้โหตีมาเลยนะครับ4แต้ม โอเค แต้มมันหมดนกทาเปชนะทาง แต่ก็ต้องใช้หลายแต้มในการโจมตีอยู่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ต้อง5แต้มเลยนะ แล้วก็ต้อง ชาร์จต่อ5แต้มไปนอนก่อนเดี๋ยวค่อยคิดเรื่องอื่น มาตัวที่2เจ้าดิลโล มี4โจมตีมา4นะครับ แต้มหมด โอเค อินโดแรปเตอร์ลงมาก็ จัด3แต้ม แล้วก็ต้องป้องกัน3เลยเอ๊ะ2ก็พอนะ ชาร์จ1ไป3แต้มไปนอนโอเค ตัวสุดท้าย มี4ตีมาให้หมด ไม่ตีเลย เอาไงเดีย ต้องเสี่ยงป้องกัน 5ไปเลยมา ป้องกัน2โอเคตอนนี้มันมี6แต้มลุ้นมันให้มันตีมา6แต้มเลยนะ โอเคมันโจมตีมา6เข้าเราแค่1อย่างนี้เดี๋ยวเราจัดการได้เลย4แต้มไป ชนะนะครับไปนอนฝับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบแรกของการตีแพ็คเงินเขียวนะโอ้โหตึงเลยอ่ะ วัดดวงกันรอบสุดท้ายเลย ดินเอม่วง50นะครับ ไปต่อกันรอบที่2โอเค อย่างนี้เราก็ต้องใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ เจ้าดิโปเซราปิส ที่พี่ใช้ประจำนะครับตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็อินโดแรปเตอร์ไป2ตัวเลยแล้วกันเนาะ โอเคมา ไม่ประมาท เราขอชาร์จเลย โอ้โหแต่พลังโจมตีมันก็สูงนะแต่เราขอชาร์จไว้แล้วกันเนาะ2แต้มจะนอนไหมเนี่ยเรา มันมี2อย่าเพิ่งตี โอเคครับมันยังไม่ตีนะครับต่อไปเราก็ขอชาร์จต่อเนื่องไป มันป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น3แต้ม อย่าเพิ่งตีก็ได้นะ ยังไม่ตีครับโอเคเราก็ขอชาร์จ4โจมตี2ไป โอ้โหมัน เอาไปชาร์จหมดเลยนะ ตอนนี้มันมี6มันน่าจะโจมตีแล้วแหละขอให้ตีมา6โอ้โหแล้วตีมา5ด้วย นอนสิ มันเหลือ1แต้ม เราก็ต้องจัด3แต้ม แล้วก็ต้องป้องกันเผื่อไว้ด้วยนะเผื่อเอาไปชาร์จป้องกันต้อง4อ่ะ แล้วก็ชาร์จ1ไป โอเคเข้า2แต้มไปนอน ตัวที่2ของเขา มา มี4แล้วก็โจมตีมา4นะครับไม่ใช่เข้าเราเลยโอเค เดี๋ยวเราจัดการเขาด้วย3แต้มแล้วก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะ โอเคตัวสุดท้าย มันก็น่าจะโจมตีเรา4นะแล้วก็นอน โอเคครับมันโจมตีเรา4ครับ เราก็นอนไป อินโดตัวสุดท้ายลงมาก็จะมี6แต้ม ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหา6แต้มไป นอนซะ โอเคก็ชนะไปนะครับในรอบที่2ของการตีแพ็คเงินเขียวนะรอบนี้ไม่ตึงเท่าไหร่ รับ DNA ม่วง 50 ครับ ไปต่อกันรอบที่ 3 โอ้รอบ 3 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เอาตัว เจ้ายูดอนก่อนไหม มันจะเปลี่ยนตัวมา ยูดอนก่อนนะครับ แล้วก็เอาอินโดลง 2 ตัวเลย โอเค นกทาเป ไม่ดีนะครับ ใช้อินโดลง 2 ตัวนั่นแหละ น่าจะไหวอยู่ เอ้ย กำลังคิดอยู่ ตัวแรก ครึ่งบกครึ่งน้ำ ไม่ได้ เอากินเนื้อ พลังเยอะๆ ตัวไหนดีอะ กินเนื้อพลังเยอะๆ ไป รับ damage นี่ไง เจ้ากีก้า โอเค แต่พอได้อยู่ มันจะเปลี่ยนตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ โอเค มา กีก้านั่นแหละ มาครับ เรา ต้องป้องกันก่อน ของเขา 2 แต้ม อยากให้เปลี่ยนตัว แต่ไม่เปลี่ยนนะครับ มันตีมา 2 โอเค เข้าเรา 1 ป้องกัน 2 ต่อเนื่องไป 2 แต้มนี้ เปลี่ยนไหม ตีมา 1 โอเค ไม่เป็นไร เราก็ขอชาร์จเลย อย่างนี้ ป้องกัน 1 ยังคงมี 3 แต้มอยู่นะครับ แล้วตีมา 3 แต้มหมด โอเค นอนนะครับ ตอนนี้เรา จะมี 7 แต้ม ก็ต้องจัด 3 แต้ม แล้วก็ต้องป้องกัน 3 ชาร์จ 1 ไป 3 แต้มไป นอนซะ โอเค ครึ่งบกครึ่งน้ำของเขา มี 4 โจมตีมา 4 นะครับ เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเลยแล้วกันนะ 4แต้มแล้วก็ชาร์จ1ไป4แต้มไปนอน ตัวสุดท้าย เขาจะโจมตีเรา2แล้วเราจะมี5เขาเหลือ2โอเคได้อยู่ ปังนอนไป อินโดตัวสุดท้ายลงมา จะมี5แต้มเขาเหลือ2ผลต่าง3ก็ได้อยู่โอเคมา จัด5แต้มไป ป้องกันแค่1อย่างนี้ก็ยิงเรียบร้อยเข้าไปใหญ่เลย โอเคครับก็ชนะไปนะครับในรอบที่3ของการตีแพ็คเงินเขียวนะ รับซองเงินเขียวครับ ก็จะได้เงินเขียวทั้งหมด200นะได้ใบละ50เยี่ยมเลย ได้แต้ม JW อีก65เอง อันนี้ถือว่าไม่เยอะ รับ DNA แดงอย่างละ12นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ตีอีกแพ็คหนึ่งดีกว่าเนาะ แพ็คตัวใต้น้ำต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะไม่ให้เสียเวลา รอบแรกเราต้องใช้เจ้า แนวปะการังเจ้าเต่า เอาลงไป3ตัวเลยไหม2ตัวก็พอแล้วก็ เอาเจ้า นี้ โอเครอบแรกไม่มีปัญหา เพราะเราไม่ได้แพ้ทางเขาเลย เราก็ขอชาร์จก่อน ของเขามี2แต้ม แล้วเปลี่ยนตัวนะครับเอาตัวแนวปะการังของเขามา โจมตีมา1แต้มหมดนะครับ โอเค เราก็ จัดการได้เลยนะ ไปเลยแค่2แต้มก็พอแล้วก็ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะ ตัวที่2ตัว น้ำตื้น เราชนะทางหมดแล้วนะ มี2เราก็ชาร์จ ต่อเนื่องเลยมา มันป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้ม มาตีเปล่า ไม่ตีนะครับโอเครอบนี้เราต้องตีแล้วชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้มน่าจะยังไม่นอนเหลือนิดนึง โอเคตอนนี้มันมี6แต้มนะครับ เปลี่ยนตัวซะงั้นน่ะจะเปลี่ยนทำไม ไม่ทำอะไรอีก เราก็ขอโจมตีเลยแล้วกันให้มันจบๆไป5แต้มไปเลยไป โอ้โหป้องกัน4เฮ้ย ป้องกันเยอะไปไหน เอามา มี5แต้ม โหมันป้องกันเยอะมากนะเมื่อกี้ ไม่ทำอะไรอ่ะ เราก็จัดอีก ไป4แต้ม เข้า2งี้เรียบร้อยไปนอนซะโอเค มาตัวสุดท้าย มี7ตีแล้วเท่าไหร่ ตีมา6นะครับ โอเคเรานอนไปมันเหลือ1ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราใช้ท่าเต่าหมุนในตำนานเลยนะครับ7แต้ม เจอท่าเต่าหมุนแน่ไป เข้า6แต้ม ตั้งหลักก่อนแล้วก็ หมุนควงสว่านปังเรียบร้อยเจอกระจกแตกเข้าไปให้ โอเคครับก็ชนะไปนะครับในการตีแพ็คใต้น้ำรอบแรกเนาะ โอเค รับ DNA ม่วง50ครับไปต่อกันรอบที่2หอยปลาหมึก3ตัวเลยแล้วกันนะชนะทางงี้ไม่เสียเวลา เลือดมันน้อยด้วยแต่เราต้องชาร์จก่อน เราขอชาร์จก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเขามี2เปลี่ยนตัว ตัวน้ำลึกมานะ แล้วก็โจมตีเราเลย โอเคแต้มหมด เราก็จัดการเลย3แต้ม ไป นอนแน่นอน นอนซะ ลักษณะการต่อสู้คล้ายๆรอบที่แล้วนะครับ โอเคมันมี2ไม่ทำอะไร เราก็ตีเลยไหม ไป โอเคเข้า2แต้มงี้ก็ เรียบร้อย ตัวสุดท้าย มี4มาจะทำอะไรมาก็ทำมาเลย โจมตีมา3นะครับ เราก็นอนนะสิ หอยปลาหมึกตัวที่2ลงน้ำมา จัดการเลย4แต้ม ไป นอนซะโอเค ชนะไปนะครับในรอบที่2ยังสบายๆชิวๆอยู่นะครับ เพราะชนะทางเขานะ รับ DNA ม่วง50ครับ ไปต่อกันรอบที่3เป็นตัวผสมนะ เอาเจ้าไฮโน แล้วก็เต่าแล้วก็หอยปลาหมึก มา ใครเริ่มก่อน เราเริ่มก่อนแล้วก็ชาร์จก่อนเลยอย่างนี้ ของเขามี2แล้วเปลี่ยนตัว ไม่ทำอะไรด้วย เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนหอยปลาหมึกลงมาเลย หอยปลาหมึก แล้วก็ชาร์จ ตอนนี้มันมี3แต้มนะ มันก็เปลี่ยนตัว เอาเจ้าเมกาโลดอนมา ไม่ทำอะไร โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเต่าลงมา แล้วก็ชาร์จหมดไป ตอนนี้มันมี5แล้ว อ่ะ เปลี่ยนกันไป เปลี่ยนกันมาอย่างนี้ ต่อ เปลี่ยนตัวเหลือ4ไม่ทำอะไรนะ โอเค รอบนี้เราขอเปลี่ยนตัวแล้วจัดการเขาละ ก็จัดเลย4แต้มเนาะ แล้วก็ชาร์จไป เขา2แต้มนี้เรียบร้อยไป นอนซะ เรียบร้อย ตัวที่2 ตัวแนวปะการังชนะทางเรามี6 มันก็จะโจมตีเราแค่5 โอเค เพราะมันคิดว่าเราป้องกันไว้3 หอยปลาหมึกก็ต้องลงมาจัดการเขา เขาเหลือ1 เราก็จัดเลย3แต้ม แล้วก็ชาร์จ อ้าว ได้เห็นท่า เต่าควงสว่านอีกแล้ว เต่าหมุนอีกแล้ว ถ้าตัวสุดท้ายโจมตีเรานอนนะ ตัวที่2อ่ะ 4 โจมตีเรา4นะครับ โอเค ได้เห็นท่าเต่าหมุนในตำนานอีกแล้วนะครับ มา เต่า คราวนี้จัดเลยครับ 8 แต้ม ไป เจอเต่าหมุนกระจกแตกอีก ตั้งหลัก ควง ได้ที่แล้วก็พุ่งมาชนกระจกแตกไป เมกาโลดอน มึนไปเลย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ในรอบที่3ของการตีแพ็คตัวใต้น้ำนะ รับ DNA ม่วงอีก50นะครับ ไปต่อกันรอบสุดท้าย ใช้ตัวน้ำตื้นได้นะครับ รอบนี้ ไฮโน ไฮโล ไฮโน มา ไม่น่ามีปัญหา น่าจะเหมือน2รอบแรกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แพ้ทางเขาเลย เราก็ขอชาร์จก่อน มี2แต้ม จะเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนะครับ โอ้โห เลือดมันเยอะนะตัวนี้ แล้วก็โจมตีมา1 แต่พลังโจมตียังน้อยอยู่ เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จต่อเลยแล้วกันเนาะ มา2แต้มนี้ทำอะไรไหม โจมตีมา1นะครับ โอเค มันเหลือ1แต้มแต่เดี๋ยวเราขอชาร์จต่อแล้วกันเนาะ ก็ขอชาร์จ4โจมตี2ไปตอดหน่อยไป เข้า2นะมันไม่ป้องกันเลย โอเค ตอนนี้มันมี4แต้ม อ่ะให้โอกาส ไม่ทำอะไรนะครับ แล้วขอโจมตี ไป5แต้ม โอเคเข้า4อย่างนี้เรียบร้อยนอนไป ตัวที่2กับ3ของเขาเป็นตัวน้ำลึกนะครับแพ้ทางเราแล้ว มี7 7แล้วโจมตีมา7แต้มหมด โอเคมาหอยปลาหมึกของเขามา เรานอนไปนะครับ เฮ้ยทำไม แอนิเมชันมันแปลกๆเราขอ โจมตี แล้วก็ชาร์จไป3แต้ม เอาแล้วเกมแอนิเมชันค้างนะครับ มันโจมตีมา4เกมน่าจะค้างชาร์จ4โจมตี4ดิ โอ้โหค้างจริงๆด้วย แต่เราไม่น่าจะแพ้แล้วนะครับถ้าชาร์จ4โจมตี4อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ชาร์จ4โจมตี4มา ค้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็คงจะต้องออกเกมแล้วต้องเข้าใหม่นะ อ่ะ เกมมันค้างอ่ะ เขามี4โจมตีมา4อ่ะ เราก็ ต้องออกเกมนะครับเดี๋ยวเข้ามาเจอกันใหม่อีกทีมันน่าจะต่อเนื่องนะ โอเคครับ โอเคเกมก็ค้างจริงๆด้วยนะพี่ก็ออกเกมมาแล้วก็เข้ามาใหม่อ้าว ชนะไปเลย งงไหมน้องๆรับของรางวัลเลยเนี่ย เออดีเฮ้ไม่ต้องเสียเวลามา รับของรางวัล ได้ เจ้าหมานะครับตัวระดับ super rare เนาะ โอเค จะชนะแบบสวยๆอยู่แล้วนะเกมดันมาค้างได้เลยไม่ได้โชว์ท่าไม้ตายด้วย โอเครับของรางวัล แล้วก็ รับ DNA แดง แล้วก็แพ็ค นี้ โอเค แต้ม JW อีก 15 ก็ รับตัวที่เพิ่งฟักเสร็จ โอเค ช่องแรกส่วนใหญ่พี่จะเอาไว้ฟักตัวเด็กๆนะครับสำหรับช่องฟักของพี่เนาะ ฟักเด็กๆไว้ มันจะได้มาทดแทนตัวที่เราเอาไปไฮบริดในขั้นสูงกว่านะ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ไปตีแพ็คเงินเขียวที่ตึงอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ตีแพ็คตัวใต้น้ำที่แบบชิลๆนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ